คุณอยู่กับ Penguin Review by PenRaf นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคสั้นๆ วิธีการเพิ่มภาษาและการเลือกภาษาหลักของ iPhone ไปที่ Setting หรือการตั้งค่า เลือก General หรือการตั้งค่าโดยทั่วไป ให้เลื่อนหาเมนูภาษาและท้องถิ่น หรือ Language and Region ที่ด้านบนนะครับ ตอนนี้จะมีแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้น ให้เลือก Add Language หรือการเพิ่มภาษา เราลองเพิ่มภาษาไทยเข้าไป ระบบจะถามว่าจะใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลักของเครื่องหรือเปล่านะครับ ถ้าใครที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก ก็ให้เลือกที่ภาษาอังกฤษเหมือนเดิม แล้วก็รอเครื่องอัปเดต ตอนนี้เมนูยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ แต่ว่าเรามีภาษาไทยไว้ใช้งานสำหรับคีย์บอร์ดแล้ว นี่นะครับ เมนูทั้งหมดยังคงเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนภาษาหลักของเครื่อง iPhone นะครับ ให้ไปที่เดิมที่เมนู Language and Region ให้เราแตะที่ด้านขวาของภาษาที่เราจะใช้เป็นภาษาหลักนะครับ แล้วเลื่อนขึ้นไปด้านบนสุด ระบบจะถามว่าจะปรับค่าใหม่ที่มีการตั้งและ Restart เครื่องหรือไม่ เลือก Continue เพื่อดำเนินการต่อ รอสักครู่หนึ่ง ระบบจะทำการ Restart ตอนนี้ผมเลือกภาษาไทยเป็นภาษาหลักของเครื่อง เมนูต่างๆก็จะเป็นภาษาไทยเรียบร้อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ